ไปบ้านโพนมื้อคืน ไปแน่ ฮะ ไปบ้านโพน ก็คือ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
บ่ยาก
บุญข้าวจี่ บุญข้าวจี่
พันก้อน
ตั้งจากข้าวจี่พันก้อนนี่แหละ
เขาเพิ่นว่าข้าวจี่พันก้อนบ่ฮอด ความหมายว่าบุญข้าวจี่พันก้อน
ข้าวจี่พันก้อน
ความหมายของเพิ่นว่าบุญข้าวจี่พันก้อนก็บ่ฮอด
เอ้า หน้าเจ้โผล่มา
เออ เจ้าของเขา
ไปจักมื้อละบ้านโพนน่ะ
ยังบ่ทันได้ไปจักมื้อ ยังบ่ทันได้ไปจักมื้อ
เว้าเรื่องบุญแล้วก็สิถามเรื่องกินบัดนี้ บุฟเฟ่ต์อัน 29000 น่ะเป็นแนวใด
อะไรนะ
บุฟเฟ่ต์ 29,000 น่ะเป็นแนวใด
กินอยู่
โอเค
มันราคาถูก
คนหลายเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ หลายหลาย ใครอยู่ด้านหลังฉัน ใครอ่ะ
ลูกชื่อว่าสุรินทร์ สุรินทร์ ยินใช่คนว่าบ้านเฮาบ่แม่นนะ ยินประสวนว่าเมียเขา
มาบุญนำกันนะพี่น้องเด้อ 15 ค่ำเดือน 3
อายุยังไม่เยอะนะคะ
ปวดเลย อากาศมันหนาวว่ะ ปาโต ของใส่บาตรจนล้น อัน ล้นกระซ้ำบักใหญ่หนึ่ง
หามอันนี้สวยงาม
บุญล้นบุญเหลือเลย ศีลนี่
เออ เอาตูดเข้ามาอีกบัดนี้เนาะ เอาตูดเข้ามา เออ เพราะว่า
โพด
เออ ปักนำตูดเข้ามาบัดนี้ เออ ตูดมาเนาะ
โพดโพหมากแอปเปิ้ล หมากส้ม บ่แม่นซะหมากโมหมากแตง
บ่ได้มี หมากโมหมากแตงหาบ่ขึ้นพี่น้อง
พาเข้ามาหลายเป็นพิเศษ แต่ก็บ่ได้มีเลย แต่ก็บ่กี่พา บ่ได้หลาย
ตั้งมาให้มันเลย
แต่ข่อยสนใจตัว
สาธุบุญ
เอาบัดนี้เนาะก็ขอความสงบมีขาบลงเด้
เบิดสุผู้สุคน
อถวายทาน
กินหยัง
เถื่อหึ
อืม <laughs>
ให้ผู้ขาบุบกจะเถื่อกินไปได้กับบุเบิดจะเถื่อ
อืม
สวัสดีค่ะ
กลับมาห่มอีกนะเฮ้ย
คือจะเน้นพูดเป็นภาษาไทยนะคะ <laughs> ทุกคนจะได้เข้าใจง่ายๆใช่ไหม
<laughs> อืม
ทุกคนจะได้เข้าใจง่ายๆนะคะ ขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยนะคะ
เพราะว่าพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นติดตามหลายเด้เกิบไผนี่โอ๊ย ยายอันนี้เนาะ
เจ้าเหยียบแล้วก็เมีย
อ้าว สรุปแล้วกูผิด
สรุปแล้วเธอผิดนะเธอไปเหยียบรองเท้าเขา
เออ เต็มๆ อืม พี่น้อง เอ้าเฮ้ยไปโคมเขาเจ้าซะเด้อ
จ้า
พี่น้อง
จ้า
มีข่าวสิมาบอก
มีข่าวจะมาบอกค่ะ
อืม
ให้กราบอย่างงามๆนะคะ มีหลายคน สิงสถิตที่ไหนดี
นางอืม นางต้องหาที่สิงใหม่แล้วล่ะ
ไปสิงตรงนู้นดีไหม
หาหม่องสิง
ไม่ได้นะฉันเกิดแล้ว
อืม พี่น้องคอมเมนต์มาเจซัมซุงสวยบออืม เลิศค่ะ ตกลงเธอมาทำบุญหรือว่าเดินแบบคะ <laughs> นี่เป็นเวทีแคทวอล์กเหรอคะ
ใส่บาตรเสร็จฉันก็แคสวอล์กสิคะ
เออ เออ
ขอประทานอภัยด้วยนะเจ้าค่ะ
ขอประทานอภัยด้วยเจ้าค่ะ
ว่าไงจ๊ะ
อืม
มีข่าว
พี่น้องเซิร์ฟเซิร์ฟได้ยินว่าเจสิมีซ่องเป็นของเจ้าของแล้วเด้อพี่น้องจ๋า
จะมีช่องแล้วนะจ๊ะ เตรียมตัว คนไหนที่เป็น ขออนุญาตวางนะเจ้าค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะดิฉันจะมาฝากช่องนะคะ
อืม
แต่ยังไม่ได้เชียว <laughs> แต่ยังไม่ได้ช่องเต็มตัวค่ะ แต่ก็มีช่องแล้วคือช่องว่าลาวยุคใหม่นะคะ ก็จะมีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาลาวค่ะ ใครจะไปติดตามก็ไปติดตามได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ
อืม
แต่จะเป็นคลิปรูปแบบไหนก็รูปแบบทั่วไปค่ะ ทุกคนอาจจะเบื่อหรือยังก็ไม่รู้ค่ะ แต่ก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืม นางสิมีซ่องเป็นของเจ้าของแล้วพี่น้อง บ่แม่นซ่องแม่เล่าเด้อพี่น้องจ๋า <laughs> ซ่อง YouTube
แล้วก็
อืม อืม จิกจิกกล้อง อืม
<laughs>
อันนั้นจิกแบบโกรธแล้วอันนั้นนะ
ดิฉันกด
<laughs> จิกแบบนางแบบน่ะ
ไม่วันนี้วันพระนะนางจะคึกๆหน่อย
อืม <laughs> องค์จะลงนาง
องค์กำลังสิลง ฝากในเด้อทุกคนเอ้ยฝากในเด้อจ้าพี่น้องชาวลาวชาวไทยทางต่างประเทศก็ได้ กำลังสิเปิดช่องแล้วผู้ใดที่ถามหาก็อย่าลืมไปติดตามในเด้อจ้า
อืม แม่น
ผู้ที่ถามหาว่าเป็นหยังเจ๊สมทรงคือบ่เปิดช่องจักเทื่อ
ผ่านมาตั้ง แม่น
กำลังแล้วจ้าตอนนี้กำลัง
องค์เพิ่งลงนางนางแล้ว ก็เลยสิมา อัน มีช่อง เนาะ เมื่อก่อนน่ะก็ นางป่วงบ่หรือจั่งใดก็บ่รู้ <laughs> นางบ่เฮ็ดนี่แหละเออ เนาะนางแบบอยากชิลๆ
อยากชิลๆยังบ่อยากเฮ็ดอยากชิลๆแบบสบายๆอย่าบ่แม่นหยังดอกจ้าย้านเขาเจ้าด่า <laughs> เป็นคนแบบ
แม่น มีช่องก็คือแบบเราหั้นล่ะเนาะแบบก็ต้องทำใจแหน่มันก็สิมีมาเบิดนะทุกรูปแบบ
ก็จะมีมาทุกรูปแบบนะเฮ้ย
แม่น ที่นางบ่เฮ็ดน่ะเพราะว่านาง save เจ้าของนาง save ตัวเองที่ผ่านมานะแบบว่านางอยากใช้ชีวิตแบบอิสระนะ
โดย
แต่ที่จริงก็มันก็บ่ได้มีไผมาบังคับเราดอกแบบ เราก็บ่ได้อยู่ในกรอบถึงขนาดนั้นดอกเป็นยูทูบก็ได้
จ้ะ
แต่ว่าก็ มันสิมีเรื่องให้เครียดตลอดเดะ
อืม
อืม ยูทูบนี่ก็ได้มันก็บ่ได้ง่ายดอกเฮ้ยแต่ว่าต้อง
จ้ะ เราก็พยายาม
แม่น
ของเราเองหั้นแหละดีบ่ดีแนวใดเราก็พยายามของเรา
ต้องสิงมันให้ได้ <laughs> อย่ายอมอย่าให้มันสิงเราเราต้องสิงมันเออ
เราต้องสิง
จั่งซี้
นี่คือคุณครูสอนต้องสิง <laughs>
เออ เราต้องสิงมัน หั้นแหละ FC นางก็ใน Facebook ก็หลายเติบอยู่ เนาะหลายผู้หลายคนก็
บางคนก็เขาเจ้าก็ว่าพิมพ์เข้าไปยังบ่เห็นเพราะว่ายังบ่รู้ว่ามันเป็นเพราะอิหยังบางคนพิมพ์เข้าไปแล้วก็บ่เห็น
มันยังใหม่
ยังใหม่เนาะช่องยังใหม่ก็เลยยังบ่เห็น
แม่น อืม
ยังบ่ทันได้มีคลิปโพสต์เลย
อืม
แต่ก็ ฝากขอบคุณทุกคนเนาะ
จัก จักนางสิ หยังเกาะคอนเทนต์ของนางจักนางสิเฮ็ดหยังล่ะพี่น้องเอ้ย ติดตามนางเนาะเดี๋ยวก็เห็นเองดอก
ธรรมดาทั่วไปจ้าแต่บ่อยากให้คาดหวังหยังมากมาย <laughs> นางแบบว่าทุกคนว่า
เออเนาะ อย่างนั้นผัดสิว่าโอ๊ยผัดสิหวังเกินผัดสิโอ๊ยรอเจ้รอเจ้เพราะว่า
เออ บ่อยากให้คาดหวังเกินไปเนาะเราก็เฮ็ดทั่วไปหั้นล่ะเราก็บ่ได้มีแบบว่าสิเฮ็ดหยังเวิร์กเวอร์อลังการเราก็ทั่วไปเราก็เหมือนใช้ชีวิตประจำวันเราแต่ว่าเราก็พยายามที่สุด
อืม อืม
พยายามที่สุด
หั้นล่ะพี่น้อง
เพราะว่าเราก็บ่มีประสบการณ์หยังเลยหั้นนะ
แม่น
จ้ะ
เพราะว่านางเป็นโลกส่วนตัวสูงว่าซั่นซะ
<laughs> โลกส่วนตัวสูงจ้ะ
แม่น นางก็สิหั้นล่ะ ตามที่นางบอกหั้นล่ะอย่าไปคาดหวังหลายเพิ่นสิว่าโอ๊ยท่าคลิปเจ้ท่าคลิปเจ้ฮ้วย บางมื้อบางวันนางก็เนาะตามสไตล์ของนางหั้นแหล้วเออ ขนาดอยู่นำกันยังบ่ค่อยเห็นกันแล้ว
อยู่บ้านเดียวกันได้แต่บ่ค่อยเห็นกัน
อืม แม่น
ถ้าสมมุติว่าเราไปเราก็ไปผู้เดียวเราเลยหั้นนะ
แม่นนางน่ะโลกส่วนตัวสูงนางสิไปคนเดียวนางไม่ได้ซ้อกับใครนางไปเลย <laughs> อีเจ้เอิ้นตามหลังนางก็บ่ได้สอนางบิดมอไซค์อย่างเดียว
ทางนี้บีบแตรรถปี๊บๆอย่ามาซ้อกับฉันนะ
เออ
<laughs> ไม่รู้จักเธอ
อย่ามาสอนกับฉัน
จนกว่า จะขับรถมอเตอร์ไซค์ไกลไปถึงเอิญใส่ว่าไม่ใช่โอเคจังหูจัก
เออ เออ เออ
กับบีบแต่ไหลก้นเนี่ยโมเห็นละบ่ได้แนมนะข้างหลังนะ
อืม บ่ได้สนใจ ก็แม่นแหละมันแบบว่าคล้ายๆแบบว่า
ก็คือคอนเทนต์ของเหมียวนะคะ ก็จะเป็นภาษาไทยจะส่วนมากค่ะ เพราะว่าจะเน้นพูดภาษาไทย
อืม
เพราะคนที่บ้านก็จะพูดภาษาทางบ้านเราหมดแล้วใช่ไหมแล้วก็จะพูดเป็นภาษาไทยค่ะ
อืม
ก็เน้นลาวเน้นไทยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีสองภาษา เพราะว่าจะมี
อืม
FC ฝั่งไทยก็จะเยอะมากก็เลยจะพูดภาษาไทย
ถูก คอนเทนต์ของนาง
ค่ะ
อ่ะโพสต์สวยๆวันนี้ อืม อืมประมาณสำนักแหละ <laughs> มีการมองบนอีกโอ๊ยกูเมื่อยเนี่ยอ้า
มองว่า ของตัวเองแล้วเนี่ย
เออ
โอเคค่ะไปแล้วจ้า
โอเคพี่น้อง
โอเค
ใครไปวะ เธอจะขึ้นเฮือนแล้วเฮ้ย
หึ
ขึ้นเฮือนแล้ว
นั่นจะไปถ่ายไม่ใหญ่
โอเคโอเค ไปไหม สาครเอาข่าวมาเฮ้ย อีสาคร เอา <laughs> โอ๊ย สาครเอาข่าวมาเฮ้ย ไพ่เปล่า บ่ เอาไพ่เปล่า ไพ่เปล่าว่าสิไปยามกลางคืน เออ เออกูสิไปยามกลางเว้นนี่แหละใส่บาตรแล้วนี่
แต่งตัวแต่เมื่อคืนไป
อืม สู้บ่ไป สู้บ่ไปบ่ เออหักไปโหลดคันอื่น
ไปส่วนโต
แล้วแต่สูสิ ใส่ข่าวบูซ่าให้พอก่อนพี่น้อง
ไปใส่แล้วแล้ว
มามาขอสิใส่ให้พอมา
เอาเลย
ไฟมาตี
กินแซ่บเยอะ พี่น้องเอ้ย มาไม่เฮ้ยสาคร มื้อนี้นะคนร้ายเป็นพิเศษเดี๋ยวมื้อนี้นะ
แม่นจนล้นล้นเลยล้นศาลา
ศาลาเกือบแม่น ศาลาจนสิเอน
ตั้งแต่ใส่บาตรก็บ่ค่อยเคยเห็นคนหลายปานนี้
บุญเดือนสามเฮ้ย อย่าหลายๆส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ผู้ขาสิกินข้าวแล้ว อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้มีเงินใช้กันหลายๆเนาะ